สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน เปลี่ยนตัว Ranger ครับ เปลี่ยนชิชิกลายเป็นโค้ดบาวนะครับ อย่างแรกต้องมี อี เอส ไฟ Folder นะครับ ก็เข้าไปครับ
ผมล้อเล่นครับ
รอแป๊บ ครับ ก็หาที่ดาวดาวน์โหลดไว้นะครับ ดาวน์โหลด นี่ครับ แล้วก็หาครับ ที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับ นี่ครับหาเจอแล้ว ให้กดค้างแล้วก็แตกไฟล์ครับ เราจะแตกไฟล์ไปที่ไหนก็ได้นะครับ แตกไฟล์ที่ดาวน์โหลด ลง นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ Copy ครับ อันนี้ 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 อันนี้ครับ คัดลอกครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะ ไปที่ Android ครับ Data ครับ โปรแกรม Launcher นะครับ เข้าไปครับ เข้าเข้าไปที่ list นะครับ แล้วเราก็มาหาชิชิกันนะครับ
คุณกำลังจะบอกว่า อาวุธที่ใช้สังหารเนี่ย
ไหนวะ ไหนวะ
ผมไม่ทราบครับ
นี่ครับเจอแล้วครับ นี่ครับ เป็นลูกตา อันนี้ อันนี้ผมลงเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าใครจะลงอีกก็กดวางครับ กดวางครับ นี่ครับ ถ้าใคร ลงใหม่ๆครับ ให้กดนำไปใช้ทั้งหมดแล้วก็เขียนทับนะครับ อันนี้ผมจะเขียนทับอย่างเดียวนะครับ ครับ
แล้วผมจะไปตามหาคนที่ใช้บูมเมอแรงเก่งขนาดนั้นได้จากที่ไหน
ก็ดีได้แล้วครับ
ฉันมีรุ่นน้องอยู่คนหนึ่งนะคะเขาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรง แล้วก็อาจจะเป็นคนเดียวในประเทศไทย
เข้าร้านเจอครับ
ที่ศึกษาเกี่ยวกับชนเผ่าอบอริจิน นี่ค่ะ
ก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ไม่รู้เป็นเชี่ยอะไรครับ